ในยุคของการแข่งขันที่มีธุรกิจมากมาย และธุรกิจอะไรที่จะสร้างความสำเร็จ จากพ่อค้าตลาดนัดขายเครื่องสำอาง สู่การคิดค้นสกินแคร์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดจนทำให้แบรนด์เป็นที่รู้จักทั้งประเทศ แล้ววิกฤตครั้งยิ่งใหญ่
ที่โควิดมาสู่แต่ละประเทศรวมถึงประเทศไทยได้เซกันไปตามๆกันเลยค่ะผลกระทบ
ก็เกิดขึ้น โรคระบาดที่ทำให้หลายธุรกิจปิดตัวลง
โควิดมากิจการร้านค้า
ทุกอย่างแย่ลง
ต้องปิดกิจการ
ไม่ว่าจะเป็นรายได้ลดลง
เกิดขึ้นคือ
ยอดขายหายไปมากกว่าครึ่ง
แรงงานไม่มีงานทำไม่มีข้าวไม่มีเงินไม่มีแม้แต่ที่อยู่อาศัย
แต่เพราะความมุ่งมั่นและการวางแผนอย่างมีประสิทธิภาพ Ratcha Life ได้คิดค้นผลิตภัณฑ์ที่พลิกวิกฤตให้มีโอกาสได้นำเสนอสินค้าที่หลากหลาย กลับมานำความสมบูรณ์แบบในด้านของความงามที่เติบโตสู่ตลาดสากล การันตีให้เป็นแบรนด์ที่ลูกค้าไว้วางใจมากที่สุด มีสถานที่ผลิตที่ได้รับมาตรฐาน พร้อมระบบคลังสินค้าขนาดใหญ่ และสถานที่จัดจำหน่ายทั่วประเทศ Ratcha Life จะไม่หยุดพัฒนาคุณภาพในทุกๆด้าน ให้พร้อมตอบโจทย์ความต้องการของคนไทย เพื่อตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านสกินแคร์เสริมความงามที่ยาวนานมากกว่า เก้า ปี